สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาฝึกเขียนภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเด็กยังไม่รู้จักรหัสตัว A นะคะ ตัวนี้ก็คือตัว A เล็กนะคะ หรือคุณครูจะเรียกมันเป็นภาษาอังกฤษว่า letter a small ก็คือตัว A เล็กนั่นเองนะคะ ตัว A เล็กมันก็จะยากนิดนึงนะคะเด็กๆ เพราะว่ามันมีรหัสเยอะนะคะเอามาดูรหัสแรกนะคะ รหัสแรกนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นตรงนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่ากะลาคว่ำตรงนี้เขาเรียกว่ากะลาหงาย ส่วนตรงนี้เด็กๆสังเกตไหมว่ามันมีรูนะคะ ตรงนี้ก็มีรู คุณครูจะเรียกมันว่ารูอากาศนะคะ คุณครูจะเรียกมันว่ารูอากาศรูอากาศอยู่ด้านบน รูอากาศอยู่ด้านล่าง ทีนี้เวลาที่เด็กๆจะเขียนนะคะ เวลาที่เด็กๆจะเขียน letter A small นะเด็กๆเริ่มที่ลงเส้นตรงขึ้นไปใส่กะลาคว่ำเจออะไรทันทีรูอากาศนะคะ แล้วก็ลงเส้นตรงใส่กะลาหงายเจอรูอากาศ แต่เด็กๆไม่ต้องใส่ลูกศรตามคุณครูนะคะ คุณครูทำไว้เพื่อให้เด็กๆสังเกตว่า letter A small มันจะมีรูอากาศทางข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะคะ เวลาเขียนภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆจะต้องเริ่มที่เส้นตรงก่อนนะคะ แล้วใส่เส้นโค้งทีหลังอ่ะมาดูอีกหนึ่งตัวนะคะอ่ะจุดลงเส้นตรงขึ้นไปใส่กะลาคว่ำเจอรูอากาศเขียนซ้ำรอยลงมา ใส่กะลาหงายเจอรูอากาศ เห็นไหมคะว่ามันมีรูอากาศทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนอ่ะทีนี้มาดูเวลาที่เด็กๆต้องเขียนเองนะคะ เส้นนี้มันก็เป็นไงอีกเหมือนเดิมมันหายไปเด็กๆก็จะต้องเขียนลงมาเลยแบบนี้ได้ไหมไม่ได้จะต้องเขียนซ้ำรอยของคุณครูนะคะ ซ้ำรอยตรงไหนก่อน คุณครูบอกแล้วภาษาอังกฤษให้เขียนเส้นตรงก่อนทุกครั้งนะคะเริ่มนะจุดลงเส้น ตรงขึ้นไปใส่กะลาคว่ำเจออะไรทันทีรูอากาศเส้นหายไปใช่ไหมเอาวิ่ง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 ใส่กะลาหงายให้ชนเส้นตรงนะคะ แล้วก็จะเจอรูอากาศ ถ้าคนไหนเขียนแล้วไม่เจอรูอากาศนั่นแสดงว่าเขียน letter A small ไม่ถูกนะคะตัวต่อมาค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะจุดลงเส้นตรงขึ้นไปใส่กะลาคว่ำเจอรูอากาศเอาวิ่ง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 ลงมาใส่กะลาหงายเจอรูอากาศตัวสุดท้ายนะคะจุดลงเส้นตรงขึ้นไปใส่กะลาคว่ำลงมาวิ่ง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 ใส่กะลาหงายชนเส้นแล้วก็เจอรูอากาศนะคะ คุณครูบอกแล้วนะคะ เวลาที่เด็กๆจะฝึกเขียนเองให้เด็กๆใส่ รหัสเหมือนคุณครูนะคะอ่ะจุดลงเส้นตรงขึ้นไปใส่กะลา ความวิ่ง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 ลงมาใส่กะลาหงายเจอรูอากาศทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนที่เหลือนะคะเด็กๆไปฝึกเขียนต่อให้เสร็จแล้วก็ระบายสีอะไรคะ แอปเปิลนะคะแอปเปิลก้านตรงนี้ของแอปเปิลสีอะไรคะ อาจจะเป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาลก็ได้ใบแอปเปิลสีอะไรคะ สีเขียวลูกแอปเปิลสีอะไรคะ แอปเปิลก็จะมีหลายสีมีทั้งสีแดงสีเขียวนะคะเด็กๆก็เลือกระบายสีตามใจตัวเองได้เลยนะคะโอเคถ้าเสร็จแล้วก็ส่งคลิปส่งการบ้านให้คุณครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ